ให้อยู่ดอกเขา คันว่าสิไปหาผู้อื่นนี่ข้อยบ่ให้ได้
ປີໃໝ່ປີ 2025 ບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກ ນັ່ງຫາເຫງົາຫາຫງອກໃຫ້ກັນຢູ່
ปูเป้ขายเอาตัวเลย
เอามาเอื้อยกินแหน่ มาเอื้อยกินแหน่ ว่ามัน
ນັ່ງຫາເຫງົາຫາຫງອກໃຫ້ກັນ ບໍ່ໄດ້ໄປແຊວທາງໃດດອກ
ເອົາມາພີ້ ມາພີ້
ລູກກໍຈັບດີໆ ແມ່ເອີຍ ດຽວມັນເຫ່ຍເດ້ລູກ ມັນຊິເຫ່ຍ
ຊຸມນຸມກັນ ສາວຫ້ອງແຖວ
ເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າບໍ່ແມ່ນໄປຫາຜູ້ສາວຜູ້ນີ້
ຫຼົກ ຫຼົກແຮງໆແດ່ ເອົາອອກຫຼາຍໆເສັ້ນແດ່
ບໍ່ເປັນຈັກ ອີຫຍັງມຶງນາວນີ້ ເຂົາມັນໜຽວມັນເຖົ້າ ເພິ່ນວ່າ ບ່ອນເຖົ້ານະ ອາຍຸ 30 ປາຍ
ກຳລັງອໍ
ປະມານ
ປຶກສາກັນ
38
ເລື່ອງຜູ້ບ່າວ ແມ່ສຸອອກຄຳຄິດເຫັນໄດ້ໄໝ?
ຍັງບໍ່ທັນເຖົ້າ
ເຫຼົ້າຂາວ ເຫຼົ້າຂາວ
ປ້າ ເຫຼົ້າຕົກມາເບິ່ງກົບ ເຫຼົ້າຕົກມາ
ບໍ່ມີຫຍັງກິນດອກ ໄປທີ່ອາໄສ ไม่มีอะไรกินเลยแหละ มา มา มา
ເຫຼົ້າຂາວໄປໃສ? ເອົາມາທາງໄທ ມາແຕ່ໃຕ້ຫວາ? ມາແຕ່ບ້ານຫວາ?
ບໍ່ນາ ຜົມຈະໄປຊື້ມາຢູ່ທີ່ສະໜາມ ໄປກິນດອກ
ດຽວພໍ່ໃຫຍ່ຮັງເອົາໃຫ້
ບໍ່ນາ ມື້ນັ້ນຊິພາໃຫ້ນ້ອງມາໃຫ້ ລາເຊອັນໂສມ
ເບິ່ງ ເອົາມາກິນເບິ່ງແດ່ວ່າມັນເຜັດຢູ່ຫວາ ໄກ່
ມີຫຍັງອັນນັ້ນ?
ເບິ່ງ
ໄດ້ມາໃສໃນຂາໄກ່ນີ້?
ເຜັດ ເຜັດ
ໂອ້ ມີຂາໄກ່ ນ້ອງບອນໄດ້ຂາໄກ່ແດນເດີ ມາກິນແດ່ດູ ມາກິນແດ່ ໃຫ້ພໍ່ກິນແດ່ ເອົາ
ກິນໄດ້ຖໍ
ກິນນຳກັນຕິ ເບິ່ງແມ ໂອ້ຍ ເຈັບແຂນ
ຈະມາເບິ່ງນີ້ເອີຍ
ມັ
ນມີກະດູກ
ໂອ້ ມີກະດູກຫວາ
ມັນພາເຈັບຫົວ
ຂາໄກ່ຫາເລາະປ້ອນ
ວ່າມັນເຜັດບໍ່ນະ ເບິ່ງ ເບິ່ງ
ໃຫຍ່
ນີ້ ນີ້ ເບິ່ງກິນມັນເຜັດຫວາ
ວາງແລ້ວມັນເຜັດອະ
ມັນເຄັມ ມັນເຄັມ ແຕ່ຄືກິນຜູ້ດຽວ
ເຈົ້າຄືກິນຜູ້ດຽວ ມາໃຫ້ກິນນຳເດີລູກ
ບໍ່ໃຫ້ຄົນອື່ນກິນນຳ
ກິນນຳແດ່ລູກ
ຂ້ອຍເວົ້າແລ້ວວ່າມັນເຄັມ
ແຊບເດ້
ບໍ່ເປັນ
ບໍ່ເປັນ ມັນຮູ້ຈັກເວົ້າເປັນຫຍັງວະ
ຈັກວ່າແມ່ເມື່ອຍ
ມັນເປັນຕາຊັງນະຄົນນີ້ນະ
ຍັງໃສ
ເມື່ອຍກໍບໍ່ໃຫ້ເມື່ອຍນະ ມາເຮັດ
ແມ່ສະບະ ແມ່ນ້ອງບອນກໍຍັງເມື່ອຍພຸ້ນ
ແມ່ເອົາຕີນີ້ນະ ຈູງລົດນີ້ນະ ອ້າຍກໍຄືອ້າຍ ผู้ใดก็คือผู้นั้น
เจ้านายไอ้แดงขึ้นมาหาเสียงแล้ว
โอ้ยไอ้แดงสิบ่ให้เมือแล้วบ่ ไอ้แดง ก็บ่มีแขนแล้ว
ไม่มีแขนแล้ว
ไอ้แดงก็สิเสื้อแขน
ก็สร้างเฮ็ดเนี่ยดิแบบมันเฮ็ด
ไอ้แดงมากกับเมื่อยแล้วนะไอ้แดงเนาะ
เขานะ
แม่นั้นน้องบอล
ไม่มีแขนเลย คุณงมบงเสือแต่แดงละเอื้อยบ่มีแขนนี่นะ
ยามใดก็ใส่เขาตลอดเลยผมก็อยากทายนะ
ไปเบิ่งดูแขนเป็นหยัง แขนเพิ่นเป็นหยังฮะ
ไม่มีแขนแล้ว
บ่ฮู้นะ
มีแขนเหรอ
มีแขน
ใส่ ใส่แขนครบปะ
ซุมนุมฟังเพลง
นี่นะเอื้อยบ่มีแขนนี่นะ แขนหาย
ฟังเพลงเขาจะเปิดเพลงฉลองปีใหม่
มันบ่มีแขน
ทางนี้นั่งซุมนมกัน
พอบ่เลิกบ่แล้วนะไปต้อง
ลุกขนงอก
บางอันมันเที่ยงนะ
คนละเพื่อแล้วนะ ยิงผู้ใดไป
บอก ข่อยก็ว่าขั้นมาผู้อื่นกันยังมานะ
ห้องนั้นบ้างห้องนั้นเมื่อบ้าน ยังเหลือ หนึ่งห้องสองห้อง สามห้อง สี่ห้อง
ถ่ายซิเล่นี่แบบ
ห้องนั้นก็เมื่อบ้าน
บึ้งฐานดวง
ยังสี่ห้อง ยังเฝ้าห้อง
ให้ท่านไปส่ง
บ่ได้ไปไส
เมื่อก็ยาเจ้า
มานั่งซุมนมโซเดกัน
ต้องพันแห้งหาย
ผมจะต้องพันคือว่า
แบบเดียวกันหมด
ป่วยใจตาย
คือจะมักซี่
แม่กับลูกชาย
มันเป็นนำผู้หญิงนั่นแหละเขาว่าผู้ชายสิ้นมาหาป้า
กินบ่ได้
งับ
แม่มันบอก
อืม
เขาเว้าเรื่องว่าเขาติด
บ่ได้
ความว่าเขาติดนะจะเป็นติดอีหยัง
มันมีมันสิมีคนใหญ่
ได้ขาไก่ได้กินเพิ่นกินผู้เดียว
เห็นบ่
จำขี้ดื้อ
อย่าบีบลามือมันบายเป็ดแม่
อาจารย์เขาบอก
เอา หยอกง่ายกันเนาะตามภาษา คนบ่มีเวียก พักเบียกพักงาน
ผู้ที่หนาเรื่องเลย
มื้ออื่นก็เริ่มสู่งานต่อ พักปีใหม่3-4มื้อ
จะบ่ได้ยินบ่ค่อยเว้าจะฟังตอนนั้น
จะเคยจะแบบว่า บ่แม่นโรงงาน
ไปเด้อบ๊ายบายทุกคน สวัสดีปีใหม่ ดีมีแฮงหมดทุกคนเด้อ ปิดคลิปแล้วฝากติดตามฝากรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้า
แล้วเรายังเมื่อ ยังพันเมื่อตีเลย